เดี๋ยวพี่มา
เลิกเล่นเลยไม่มีพี่ดาเลิกเล่น เลิกเล่นเลยเลิกเล่นเลยไปไปผมไปเตะบอลแล้วเลิกเล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ฮะสิบห้านาที
โอ้นาน สองนาทีพอสองนาทีสองนาที
เออสองนาทีสองนาทีสองนาที
ไปไปเราร่วมตังกันติดกล้องวงจรปิดให้พี่ดาพี่ดาได้ไม่ต้องไป
เฮ้ยแล้วพี่กดออกตี้ยังไงวะพี่กดยังไงวะ
ไม่ต้องโกรธพี่เดี๋ยวผมนั่งรอกัน เดี๋ยวผมนั่งรอกันพี่ดาพี่ดาไปเลย
ไม่ไม่พี่กดไอ้กดออกเหรอ
เออผมไม่เล่นผมนั่งรอผมนั่งรอเดี๋ยวผมนั่งรอ
เดี๋ยวมา เดี๋ยว
เดี๋ยวผมนั่งรอเดี๋ยวผมนั่งรอผมไม่เล่น เดี๋ยวผมนั่งรอ
Twelve seconds later.
เอ้า เราจะนั่งรอจริงๆเหรอ
เอ้าก็มึงบอกนั่งรอ
ก็ได้นั่งรอก็ได้ผมแกะจอย
เอ้าก็มึงเป็นคนบอกให้นั่งรอกูก็นั่งรอ
ผมไม่เป็นไรผมได้อยู่แล้วผมแกะจอยอยู่
นั่งรอจริง